ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมหมอภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันสำหรับดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 นะครับสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กุมภาถึง 15 มีนาคมหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกุมอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเรือนชะตาของคุณมีดาวพระเสาร์โคจรมาทับในลัคนาราศีกุมของคุณตั้งแต่เดือนมีนาคมและการทับนี้จะทับไปจนถึงประมาณพฤษภาคมปี 2568 หรือนับจากวันนี้ก็ราวๆอีกประมาณ2ปีนะครับการทับจึงทำให้ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงระยะนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษดาวทุกข์ฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆมันไม่เคยได้มาแบบหมูหมูเลยนะครับต้องทนต้องรอคอยต้องเหนื่อยยากต้องลำบากกว่าจะได้อะไรมาฉะนั้นปัญหาทุกอย่างในตอนนี้คุณก็ต้องอดทนฝ่าฟันกับมันเพราะทุกๆปัญหาตอนนี้เป็นเรื่องยากซะทั้งนั้นนะครับไม่เคยมีเรื่องไหนง่ายเลยแต่ ในความเป็นจริง ชาวลัคนาราศีกุมมีดาวประจำตัวของคุณคือราหู ฉะนั้นถึงแม้ดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นดาวโทษทุกข์แต่ก็ยังเป็นมิตรกับดาวราหู ฉะนั้นการแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างในช่วงระยะเวลานับจากนี้อีก2ปีก็ยังพอที่จะ ฝ่าฟันปัญหาทุกอย่างไปได้ แต่ก็ยังฝ่าฟันปัญหาแบบเหนื่อยๆอยู่ คงไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆนะครับ ก็ต้องฝ่าฟันกันไปตลอด เพราะว่าดาวตัวนี้เวลาเสียเสียนาน แต่เวลาดีก็ดีนานนะครับ แต่ดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ก็โคจรไปตกในเรือนของสหัชชะ ซึ่งก็แปลความหมายว่าตัวของคุณตอนนี้ก็ต้องกระตือรือร้นขวนขวายในเรื่องของการดีลการติดต่อ การเจรจาต่างๆ การพบปะผู้คน การเดินทางไป ทำภารกิจหรือไปทำธุรกิจทำอาชีพในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องอยู่ เพราะตำแหน่งของตัวของคุณมันต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องชีพจรลงเท้า หรือต้องเดินทางไปโน่นมานี่เสมอๆ แต่การเดินทางในครั้งนี้ก็ต้องระวังหน่อย เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะเป็นอริกับคุณ การเป็นอริหมายถึงการเดินทางในครั้งนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกยาก รู้สึกลำบาก แล้วก็การเดินทางก็ไม่ได้หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้จะต้องสำเร็จในทุกๆเรื่อง มันอาจจะไม่ได้สำเร็จในคราวเดียว หรือว่าในครั้งเดียว อาจจะต้องมีหลายรอบหลายครั้งกว่ามันจะเสร็จสิ้น กว่ามันจะสรุปได้นะครับ ฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจ หรือเหนื่อยอยู่พอสมควร แต่ก็ต้องฝ่าฟันแล้วก็อดทนไปให้ได้ครับ เพราะว่าตำแหน่งตัวนี้มันก็ยังถือว่าไม่ดีนักนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงาน ก็ต้องซีเรียสเลยว่าตำแหน่งดาวการงานคือดาวอังคารเนี่ยตกเรือนอริ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนรับราชการ งานของคุณตอนนี้ติดขัดติดปัญหาอย่างมากเลยทีเดียว จนทำให้คุณรู้สึกไม่ไหว รู้สึกไม่ค่อย happy กับงาน รู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง ทำให้การงานของคุณตอนนี้ไม่ดีนักนะครับ หรือโดน complain จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือทำงานแล้วไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดนะครับ ถูกหัวหน้า ถูกผู้บังคับบัญชาเนี่ยกดดันในเรื่องราวต่างๆ ทุกๆเรื่องราวเลยทีเดียว ถ้าคุณอยู่ในส่วนของฝ่ายขาย ยิ่งจะทำให้ตอนนี้ของคุณรู้สึกอึดอัดใจ เพราะ target เป้าหมายของคุณไม่ถึงเกณฑ์ ไม่ถึงเป้า นั่นคือสิ่งที่มันจะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ไปอีกจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ฉะนั้นในช่วงนี้คุณก็ต้องพยายามนะครับ วิ่งเยอะหรือว่าพยายามทำให้มันมากขึ้น อย่างน้อยทำให้ได้ถึงเกณฑ์ถึงเป้า หรือทำแล้ว ไม่ให้ผิดพลาดแต่อย่างใดเพราะว่าการทำงานรูทีนหรือทำงานในออฟฟิศในตึกคุณก็ต้องตรวจสอบควบคุมดูแลสอดส่องตลอดเวลาถ้าคุณปล่อยปละละเลยเดี๋ยวอาจจะเกิดปัญหาตามมาอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดใจกับงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้อยากจะปรับเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหางานใหม่หาสังกัดใหม่องค์กรใหม่ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับด้วยความที่รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งอาจจะทำให้คุณตัดสินใจที่จะไปหางานใหม่ไปหาองค์กรใหม่ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือทำงานอิสระทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้คุณก็ต้องพยายามประคับประคองนะครับธุรกิจอาชีพการงานของคุณให้ดีเพราะถึงแม้จะฝ่าฟันแล้วก็ กระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหนผลลัพธ์ที่คุณคาดหวังว่ามันจะได้เป็นแบบนี้แบบนั้นมันยังไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคิดยังไม่บรรลุในสิ่งที่คุณตั้งเป้าตั้งโจทย์เอาไว้ฉะนั้นต้องประคับประคองในเรื่องของการงานให้ได้นะครับหลังพ้นสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ไปแล้วผมว่าทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกการเงินของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ครับเพราะว่าตำแหน่งการเงินของคุณคือดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชค ประมาณ1ปีเพราะว่าดาวตัวนี้เพิ่งจะย้ายจากเรือนราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษแล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคจนถึงเมษาปีหน้าแต่เวลาที่คุณได้เงินได้ทองได้ทรัพย์มาบางครั้งมันก็มีเหตุที่ทำให้การเงินของคุณจะต้องช่วยเหลือหรือจะต้องเอาไปจ่ายให้กับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่จะต้องคอยช่วยเหลือหรือคอย support อยู่ตลอดเวลาก็ต้องอยู่ที่ว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะจัดสรรในเรื่องการเงินนี้อย่างไรนะครับถ้าคุณช่วยเหลือจนหมดทุกคนนะครับมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกมีปัญหาในภายหลังเพราะเวลาที่คุณลำบากอาจจะไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณก็ได้แต่วันนี้ถ้าคุณมีโจทย์ตรงนี้อยู่คุณก็ต้องพิจารณาความเหมาะสมว่าจะช่วยเหลือใครอันดับก่อนหลังหรือจะช่วยเหลือเท่าไหร่นะครับคือนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาอย่างถ่องแท้อย่างละเอียดรอบคอบมิฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังคุณจะดิ้นไม่ออกนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่ครองมีคู่ชีวิตอยู่ตำแหน่งดาวความรัก ต้องถือว่ายังไม่ตกในเรือนชะตาที่เสีย นั่นก็คือสิ่งที่ดีสำหรับตัวของคุณนะครับแต่ในเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีดาวพระเกตมาอาศัยเรือนอยู่ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาและจะอยู่ในเรือนนี้เป็นระยะเวลาร่วมๆ2เดือนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม นั่นคือสาเหตุที่อาจจะทำให้ตัวของคุณกับตัวคู่ชีวิตของคุณอาจจะมีความห่างเหินห่างไกลกันบ้างเพราะตำแหน่งของดาวความรักไปตกในเรือนพันธุก็แปลว่าแฟนของคุณคู่ชีวิตของคุณอาจจะต้องไปดูแลเครือญาติไปดูแลพ่อแม่ นะครับหรือมีพ่อแม่หรือญาติบางคนมีปัญหาเช่นมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยก็ต้องแบ่งและก็เจียดเวลาไปดูแลพวกเขาเหล่านั้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณอาจจะไม่ค่อยใกล้ชิดกันในช่วงระยะเวลานี้นะครับเพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้ได้ฉะนั้นถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่ครองคู่ชีวิตก็พยายามเข้าใจในเหตุผลในเรื่องของดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ส่งผลดีอย่างมากแต่ก็ยังไม่ได้ส่งผลร้ายต่อตัวของคุณแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าคุณมีความคิดในการที่อยากจะหาใครสักคนหนึ่งเพราะตอนนี้คุณยังโสดอยู่เนี่ยโอกาสนะครับที่มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณแบบเซอร์ไพรส์แบบคาดไม่ถึงจึงมีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นถ้าคุณคิดและคาดหวังว่าอยากจะมีใครในช่วงระยะเวลานี้ผมมั่นใจว่าจะเจอแน่นอนอาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำให้คุณได้รู้จักมักจีหรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอแบบไม่คาดคิดคาดฝันจะเล่นโซเชียลเล่นออนไลน์ต่างๆไม่แน่ครับอาจจะมีโอกาสเจอเรื่องแบบนี้เช่นกันนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภก็พอจะมีโอกาสบ้างเพราะว่าตำแหน่งดาวโชคลาภคือดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคก็ลองซื้อลองหยิบดูในแวดวงสังคมที่คุณอยู่เช่นในออฟฟิศในที่ทำงานในสถานที่ที่คุณไปบางทีการซื้อการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้เช่นกันนะครับสิ่งที่น่า จะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในตอนนี้คิดว่าคงไม่น่ามีอะไรเพราะว่าเรื่องสุขภาพก็ยังถือว่าลงตัวอยู่เพราะตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณยังไม่ใช่ดาวที่เกิดผลเสียหายแต่ถ้าจะเกิดความเครียดนะครับความกังวลใจที่มีอยู่ในช่วงเวลานี้มีโอกาสเป็นไปได้โดยเฉพาะความกังวลใจที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องของคนรอบข้างโดยเฉพาะเพื่อนฝูงหรือพี่น้องอาจจะมีปัญหาเช่นมีปัญหาความคิดความเห็นความขัดแย้งระหว่างตัวคุณกับคนรอบข้างของคุณแต่ปัญหานี้มันก็เป็นแค่ปัญหาระยะสั้นจนถึงแค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นพ้นสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ไปแล้วปัญหาตรงนี้คลี่คลายลงฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนทุกรายละเอียดถ้าท่านอยากจะตรวจดวงชะตากับผมติดต่อหน้าปกได้และถ้าให้กำลังใจอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์เยอะๆด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ